สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉันนางสาวอลิสาชุ่มน้อย ชั้นม.5/8 เลขที่ 37 ในคลิปนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ในหัวข้อเรื่องคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ที่ได้ศึกษาค้นคว้ามาค่ะ คาทอลิกและโปรเตสแตนต์เป็นนิกายแยกของศาสนาคริสต์ เราจะมาเริ่มที่ต้นกำเนิดการแยกนิกายของศาสนาคริสต์ก่อนนะคะ ในยุคเริ่มแรก ศาสนาคริสต์ไม่ได้มีการแยกนิกายกันค่ะ แต่ต่อมาในศตวรรษที่ 11 เกิดการแตกนิกายครั้งใหญ่ เพราะมีความขัดแย้งกันระหว่างคริสตจักรโรมกับคริสตจักรตะวันออก จึงมีการแยกออกมาเป็นนิกายโรมันคาทอลิกกับนิกายออร์โธดอกซ์ค่ะ จากนั้นในศตวรรษที่ 16 ภายในคริสตจักรได้ประสบปัญหาหลายอย่าง ทั้งจากระบบและจากการประพฤติของบรรดาบาทหลวง อดีตบาทหลวงมาร์ตินลูเทอร์ จึงยื่นข้อประท้วง 95 ประการ เพื่อขอให้เกิดการปฏิรูป แต่ก็ไม่ได้รับการตอบรับจากสมเด็จพระสันตะปาปา จึงถูกลงโทษและถูกสั่งขับไล่ และเกิดเป็นนิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นค่ะ สรุปคือศาสนาคริสต์ได้แยกออกมาเป็นนิกายออร์โธดอกซ์และนิกายโรมันคาทอลิก จากนั้นนิกายโรมันคาทอลิกก็แยกออกมาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์ค่ะ นี่คือ 3 นิกายหลักของศาสนาคริสต์ค่ะ ซึ่งนิกายที่มีผู้นับถือมากที่สุดก็คือนิกายโรมันคาทอลิกค่ะ ส่วนนิกายที่มีแยกย่อยออกไปเป็นนิกายย่อยๆอีกมาก ก็คือนิกายโปรเตสแตนต์ค่ะ ส่วนความแตกต่างระหว่างคาทอลิกและโปรเตสแตนต์นะคะ มี 6 ข้อดังนี้ค่ะ 1. ประมุขสูงสุด คาทอลิกจะมีพระสันตะปาปาเป็นประมุขสูงสุดค่ะ มีศูนย์รวมอำนาจอยู่ที่นครรัฐวาติกัน กรุงโรม ตำแหน่งพระสันตะปาปา มีการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยอัครทูต โดยมีนักบุญเปโตรเป็นพระสันตะปาปาองค์แรก และสืบทอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ พระสันตะปาปาองค์ปัจจุบัน คือสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งถือเป็นพระสันตะปาปาองค์ที่ 266 ค่ะ 2. คัมภีร์ไบเบิล คาทอลิกจะมีคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิมอยู่ 46 เล่ม ส่วนโปรเตสแตนต์จะมีคัมภีร์ไบเบิลภาคพันธสัญญาเดิม 39 เล่ม ซึ่งคัมภีร์ไบเบิล 7 เล่มที่ฝ่ายโปรเตสแตนต์ไม่ยอมรับ จะเรียกว่าคัมภีร์อธิกธรรมค่ะ 3. พิธีศักดิ์สิทธิ์ คาทอลิกจะมีศีลศักดิ์สิทธิ์อยู่ 7 ศีล คือ 1. ศีลล้างบาป 2. ศีลกำลัง 3. ศีลมหาสนิท 4. ศีลบวช 5. ศีลสมรส 6. ศีลอภัยบาป 7. ศีลเจิมคนไข้ ส่วนโปรเตสแตนต์จะมีเพียง2พิธีศักดิ์สิทธิ์ คือ 1. พิธีบัพติศมา 2. พิธีมหาสนิท 4. พระแม่มารีและนักบุญ คาทอลิกจะนับถือทั้งพระเยซู พระแม่มารีและนักบุญ ส่วนโปรเตสแตนต์จะนับถือเพียงพระเยซูอย่างเดียวเท่านั้น เพราะถือว่าพระแม่มารีและนักบุญเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน 5. แดนชำระ คาทอลิกเชื่อในแดนชำระ จึงเชื่อว่าหากล่วงลับไปแล้ว แล้วยังมีบาปอยู่ จะต้องไปอยู่ที่แดนชำระก่อน เพื่อทำความดีและสารภาพบาป ก่อนจะได้ไปขึ้นสวรรค์ ส่วนโปรเตสแตนต์ไม่เชื่อในแดนชำระ เพราะเชื่อว่าพระโลหิตของพระคริสต์มีอำนาจล้างบาปทั้งหมดแล้ว จึงไม่ต้องไปอยู่ที่แดนชำระแต่อย่างใด เพียงแค่ต้องเชื่อและวางใจในพระองค์ 6. นักบวชและรูปเคารพ คาทอลิกจะมีนักบวชเรียกว่าบาทหลวงหรือซิสเตอร์ ส่วนโปรเตสแตนต์จะไม่มีนักบวช แต่จะมีผู้ถวายตัวรับใช้พระเจ้า เรียกว่าศาสนาจารย์ และคาทอลิกจะมีรูปเคารพเป็นสิ่งที่ทำให้ระลึกถึงพระเจ้า และใช้สื่อถึงพระเจ้า ส่วนโปรเตสแตนต์จะไม่มีรูปเคารพ เพราะในคัมภีร์ไบเบิลพระเจ้าบอกว่าห้ามสร้างรูปเคารพ และนี่ก็คือต้นกำเนิดของคาทอลิกและโปรเตสแตนต์กับความแตกต่างระหว่างคาทอลิกและโปรเตสแตนต์ที่ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้ามาค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ